ปี 2565 ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยมีสัดส่วนประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป มากกว่า 20% ของประชากรทั้งหมด กลุ่มผู้สูงวัยเหล่านี้มีทั้งที่มีรายได้เลี้ยงตัวเอง มีลูกหลานดูแล และกลุ่มที่ไม่มีรายได้ ไร้คนพึ่งพา สวัสดิการของรัฐ ทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการ ถือเป็นความช่วยเหลือเพื่อยังชีพในแต่ละเดือน แต่พวกเขาก็ยังต้องการกำลังใจให้ชีวิตเดินหน้าต่อไปด้วยรอยยิ้ม
ไม่ต้องร้อง
ก็มีบริษัทเนี่ยค่ะ
มีตอบแทนได้ไหม ดีใจอำเภอมาเยี่ยมบ่อย ทุกปีขอบคุณครับ
บอกพวกรักกันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าไม่รักเขาป้าไม่ทนเลี้ยงดูเขาอยู่ทุกวันนี้หรอกค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาได้ดีป้าไม่เคยลำบากเลยถึงเวลาเขาเจ็บเป็นเราต้องดูแลเขา
ลุงบุญชมแกมรำวัย 64 ปี ชาวตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี เล่าให้ฟังว่าร่อนแรมจากบุรีรัมย์บ้านเกิดมาทำงานในกรุงเทพจนได้พบกับป้าสุนีอยู่สบาย คู่ทุกข์คู่ยาก ช่วยกันทำมาหากินด้วยการรับจ้างทั่วไป หักข้าวโพด เกี่ยวข้าวฟ่าง และงานก่อสร้าง กระทั่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ลุงชมกลายเป็นอัมพฤกษ์ แม้จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแต่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้จึงขาดรายได้มีเพียงสวัสดิการของรัฐโดยรวม 1,700 บาทและสิทธิบัตรทองเท่านั้นแม้จะมีป้าสุนีคอยดูแลแต่ก็เจ็บป่วยไม่ต่างกันทั้งโรคเบาหวานต้อกระจกและเคลื่อนไหวไม่สะดวก จะไปรับจ้างอย่างแต่ก่อนก็ไม่ได้โชคดีที่มีเพื่อนบ้านให้พื้นที่สร้างบ้านโดยไม่คิดค่าเช่า และได้ CPF ส่งความช่วยเหลือให้กินอิ่มนอนหลับ ทุกๆเดือนจะมีพนักงาน CPF จิตอาสานำเงิน 2,000 บาทตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคภายใต้โครงการ CPF คืนสุขผู้สูงวัยมอบให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อใช้ดำรงชีพดูแลคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังผนึกกำลังกับหน่วยงานต่างๆในชุมชนเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านลงพื้นที่ตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่อง
ในนามของชาวอำเภอหนองโดนนะครับอยากจะ พูดแทนด้วยความจริงใจกับ CPF นะครับที่มี โครงการดีๆผู้สูงอายุเนี่ยเป็นบุคคลที่ ยังขาดโอกาสหลายๆด้านโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอหนองโดนเนี่ยที่ CPF ดูแลอยู่เนี่ย เป็นผลตอบแทนที่จะช่วยให้คุณลุงนะครับอยู่ได้ในสังคมอย่างเท่าเทียมกันว่าคุณลุงคุณป้าเป็นคนดีของสังคมเราคงไม่ทิ้งคนดีไว้โดดเดี่ยวนะครับ
ในครั้งนี้ ธุรกิจสุกรฟาร์มพระพุทธบาท ร่วมร้อยเรียงความดี มอบเงินและผลิตภัณฑ์จาก CP และ CPF เช่น ไข่ไก่สดปลอดสาร ข้าวสาร น้ำดื่ม หน้ากากอนามัย รวมทั้งผ้าห่มและชุดเครื่องนอน ให้แก่คุณลุงคุณป้า CPF ตระหนักถึงค่านิยมความกตัญญู จึงปลูกฝังให้พนักงานตอบแทนคุณ ผ่านโครงการ CPF คืนสุขผู้สูงวัย มาตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 12 ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่โดยรอบสถานประกอบการไปแล้ว 874 ราย จาก 52 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสร้างความสุข เติมเต็มรอยยิ้มและกำลังใจ ก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ